นี่เลยนะครับ
ว้าว
วันนี้ที่ผมจะพามา present เลยนะครับ ก็จะเป็นเครื่อง นะครับ เหล่านี้เลยที่มีเข้ามานะครับ ของตู้นี้นะครับ ก็จะมี Sharp นะครับ MXM นะครับ565นะครับ
อันนี้เข้ามาเยอะไหมคะพี่โจ๊ก
เครื่องขาวดำเข้ามาเยอะเลยนะครับ
โอ้มีเจ้าของหมดหรือยังคะเนี่ย
10 กว่าตัว ยังว่างอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจแจ้งเลยนะครับ
โอ้ยังว่างนะคะลูกค้า
เครื่อง Advance 6555 นะครับ ที่เป็นสีขาวที่กำลังมาแรงอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีออเดอร์ว่างอยู่นะครับ แล้วก็มีเครื่อง 7855 นะครับ 7855 เครื่องเข้ามาเยอะมากนะครับ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยตัว ท็อปเลยนะครับ
เข้ามาทีไรก็หมด
เข้ามาเลย 5335 นะครับ มีเข้ามาด้วยตู้นี้นะครับ แล้วก็ตู้นี้ที่มีลูกค้าจองมาแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมยังมีตู้ที่กำลังจะเข้ามาอีกนะครับ
ค่ะ
อีกประมาณ100ตัว
โอ
ก็จะมีตู้ละ50ตัวนะครับ
้
ที่กำลังจะเข้ามาอยู่ถัดจากตู้นี้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดที่จะใช้เครื่องตัวนี้สามารถจองเข้ามาได้เลยนะครับ
อืม ได้
53 ต้องขออนุญาต pre-order เลยจองเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องค่อนข้างมีจำกัด แล้วก็มาเร็วไปเร็วนะครับ
ค่ะ
ก็ นี่เลยก็มีการโหลดมาแล้ว ครึ่งหนึ่งนะครับ ของตู้คอนเทนเนอร์ตามที่ให้เห็นแล้วเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
คือเราไลฟ์สดเนี่ยเพื่อที่จะได้แจ้งข่าวว่าเครื่องเราเข้ามาจริง ๆ นะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็โหลดมาจากตู้คอนเทนเนอร์จริง ๆ นะครับ
ใหม่ๆ สดๆร้อน
ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการประกาศ ให้พี่ๆลูกค้าที่จองเครื่องเราไว้ว่าเฮ้ยเครื่องเราเข้ามาแล้วนะ
ๆ ค่ะ
ได้เครื่องแน่นอนนะครับ เป็นตู้ไหนตู้ไหนเข้ามาเรามีแน่นอนนะครับ
จ้ะ
ก็ วันนี้ก็ถือเป็นข่าวดี
ยังไง ยังไงลูกค้าที่จองไว้ก็อดทนรออีกนิดนึงนะคะ
อดใจรอ นิดนึงนะครับ ก็ภายในที่นี้ก็เคลียร์เอกสารเสร็จก็น่าจะไปได้นะครับ
ก็ส่งได้เลยใช่ไหมคะพี่โจ๊ก
แล้วก็เครื่อง 8505 ที่กำลังจะเข้า แต่มันอยู่ข้างในสุดเลย เพราะเครื่องมันเป็นตัว
อืม
speed สูงและเครื่องค่อนข้างใหญ่ เวลาโหลดตู้คอนเทนเนอร์ก็จะอยู่ข้างในสุด ก็เดี๋ยวจะทยอยมา ตอนนี้แจ้งข่าวดีที่ลูกค้าจองไว้ก็คือเป็น
จ้ะ
finisher ที่เข้ามานะครับเป็น finisher ตัว
โอ้นี่เลยใช่ไหมคะ
สีขาวสวยงามนะครับ ตัวนี้เป็น finisher ของเขาเลย
อืม อันนี้เป็น finisher ของรุ่นอะไรคะพี่โจ๊ก
8505 ครับ ตัวนี้
8505นะคะ
ค่อนข้างสวยงามนะครับ ตัวนี้เป็น finisher ที่ลูกค้าตามหาก็จะ ตอนนี้ไปเลยเดี๋ยวเราพาดูคร่าวๆเลยนะครับ ตอนนี้เครื่องเพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราพาดูเลยนะครับ ต้องขออนุญาตกรีดนะครับ เพราะว่า มีการตู้นี้มีการแบบว่า seal ไว้ดีมากนะครับ เป็น bubble ตัวใหญ่นะครับ
คัตเตอร์เล็กเกินไปค่ะพี่โจ๊ก
คัตเตอร์ เล็กเกินไปนะครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่แบบ
ใช้เวลานิดนึง
ออเดอร์ประจำเลยนะครับ แล้วเขามีการ save ตู้ให้เรียบร้อยก็คือ save เครื่องนะครับ
มันเหนียวมากจริงๆ
เป็นการแพ็คเครื่องที่แบบว่า โหคือไว้ใจได้เลยนะครับ
งั้นพี่โจ๊กแกะเลยเนาะ
พี่แกะเลยเดี๋ยวให้ดูเลย เดี๋ยวเราให้ดูเลยว่าเครื่องที่เราเข้ามามันขาวขนาดไหนนะครับ สภาพ
ว้าว
เครื่องตู้สดๆสวยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น Sharp นะครับ ที่ผมมีเข้ามาวันนี้ก็จะมี 464 465 565 นะครับ ตัวนี้นะครับ ใครยังตามหาเครื่องอยู่เครื่อง Sharp อยู่ก็แจ้งมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ยังว่างอยู่นะครับ
ใหม่กริบเลย
ใหม่คลิปเลย จริงๆอาจจะมีแค่ฝุ่นกระดาษนะครับที่จับอยู่ ก็จะเป็นแค่ฝุ่นกระดาษนะครับ มีการ packing อย่างดีมากนะครับ safe นะครับมี bubble ตรงกระจกด้วยนะครับ
นี่นะคะ
เปิดมาค่อนข้างขาวเลยนะครับตัวนี้นะครับ โอเค เห็นแล้วนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้
เครื่องซับผ่านไป
รุ่นนี้ที่มีเข้ามาเยอะมากนะครับ6555นะครับ6565แล้วก็6575ในตู้นี้ ก็ยังอยู่ด้านในอยู่กำลังรอโหลดอยู่นะครับ มาดูเลย จริงๆมัน เขาซีลมาดีมากเลยนะครับตู้นี้นะครับ
งานเหนียวมาก
แกะกันสดๆเลยนะครับ6555นะครับ โอเค ตู้นี้ค่อนข้าง มีแต่จาระบีเครื่องนะครับจาระบีที่เกี่ยวกับเป็นตัวเครื่องนะครับ เครื่องกิ๊บมากนะครับ สวยมากนะครับ ตู้นี้เลยนะครับ บางท่านถามมาว่าเครื่อง นำเข้ามันต่างกันยังไงดูยังไงก็ จะเป็นแบบสภาพดิบๆจะเป็นสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ จริงๆใครที่เคยแวะเวียนหรือมาเยี่ยม Bfour ก็จะทราบมาดีว่าการดูเครื่องนะครับเครื่องดิบเป็นยังไงนะครับสภาพเครื่องเป็นยังไงก็สามารถดูออกได้เลยนะครับ จริงๆจากวิดีโอนี้อาจจะเป็นแบบว่าดูไม่ชัดเจนแต่ใครๆที่มาแล้วเนี่ยที่เคยแวะมาเที่ยวมาเยี่ยมเรามาซื้ออะไรเงี้ยถ้าเข้ามาเจอเครื่องก็
ค่ะ ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเอง
ต้องมาเห็นด้วยตานะครับเพราะว่า อันดับแรกเลยของเรานะครับที่พี่ๆที่เขา pre-order มาเนี่ย เขาไม่เคยมาคัดเครื่องเราเลยเขาแค่โทรสั่งจอง
ค่ะ
นะครับ โทรมาสั่งจองแล้วเราก็ทำเครื่องไปให้นะครับก็
อืม
test เครื่องก็จะเป็นสภาพ เครื่องดิบพร้อมใช้นะครับ ดู กระจกแทบเงามากเลยนะครับไม่มีสนิมเลยนะครับ ค่อนข้างใสเลยแล้วดู78นะครับ
เครื่องต่อไปก็7855นะคะ
7855นะครับ ทีนี้ ระหว่างรอพี่แกะน้องฟ้ามีอะไรมาแจ้งพี่ๆของวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะพี่โจ๊กมันต้องเห็นด้วยตาจริงๆอีกแล้ว
ไปดูอะไรบ้าง ของน้องฟ้าต้องดูด้วยตา
ใช่
บอกแล้วมันไม่เห็นใช่ไหม
<laughs>
ได้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวน้
ว้าว
องฟ้าต้องไปดูด้วยตานะครับเดี๋ยวแจ้งไปที 7855 นะครับ หรือ ที่เราเข้ามาวันนี้ก็ 7835 7855 ก็มีเข้ามาเยอะเลยนะครับ ก็เป็นสภาพเครื่องนี้เลยนะครับ ค่อนข้างเงาเลยนะครับ จริงๆก็จะเป็นสภาพนี้อยู่แล้วนะครับ
เงาวิบวับมาก
78 ของเรานะครับ มีการทำ system อะไรให้เรียบร้อยมิเตอร์ศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับ แก้ปัญหาเรื่องการขึ้นโค้ดนะครับ หลาย ๆ ตัวนะครับ หรือเครื่องใช้ไปแล้วขึ้น Activate Supply Plan นะครับ หรือขึ้น The Device Non Customer Mode นะครับ ก็ หรือการทำ Overwrite Job ให้เรียบร้อยนะครับผมวันนี้ทำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ test สี test ไลท์ให้เรียบร้อยนะครับ
อืม
ใครที่ซื้อเครื่องดิบพร้อมใช้เราก็จะทราบกันดีนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนเครื่องพร้อมใช้เราก็ยังมีนะครับ ใครที่อยากใช้เครื่องที่มีประกันนะครับ มีประกันมีช่าง
จ้ะ
service ก็จะเป็นเครื่องแบบพร้อมใช้นะครับ เราก็มีขายนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็เรามีขายหลากหลายในรูปแบบนะครับ มีสินค้าให้เลือก หลายแบบนะครับ เป็นทางเลือกของลูกค้านะครับ
อันนี้เป็นเครื่องรุ่นอะไรนะคะพี่โจ๊ก
อันนี้เป็นเครื่อง 5335 นะครับ ตัวนี้นะครับ
โอ้ตัวท็อปนี่เอง
ตัวครับ ตัวนี้มาดูนี่เลยเดี๋ยวผมมาให้ดูนี่นิดนึงนะครับ
ด้านนี้เลยค่ะ
ตัวนี้นะครับ ผมเลือกมาให้ดูหนึ่งในนั้นนะครับ ก็เป็น ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ใครบอกว่าซื้อเครื่องนำเข้าแล้ว เลือกมิเตอร์ไม่ได้นะครับ ก็ นี่เลยนะครับ ไม่มีใบ test ใช่ไหมครับ ของเรามีนะครับ ใครที่ซื้อนำเข้ามาแล้วไม่มีก็อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ตอนนี้
แต่เรามี
เรานำเครื่องเข้ามาเรามีนะครับ
คนอื่นไม่มีแต่เรามีค่ะ
อันนี้ แต่เรามีนะครับ ใครที่ขายมานานนะครับไม่มีเลือกไม่ได้หรือเช็คไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับแต่เรามีนะครับ
<laughs> จ้ะ ค่ะ
ก็เนี่ยเลย อันนี้คือเป็นใบ test จากต่างประเทศที่เขาทำมาให้นะครับ ให้เราดูนะครับ นี่นะครับเป็น 5330 นะครับ serial นี้นะครับ มิเตอร์เท่านี้นะครับ เขาก็จะบอกว่านะครับ มี duplex ไหมมีปริ้นได้ไหมนะครับ สแกนได้ไหมแฟกได้ไหมนะครับ เขาก็จะบอกมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบ config ที่เขา test มาให้นะครับ จริงๆ เครื่อง 8505 เรายังไม่มานะครับ ถ้ามาเนี่ยผมจะให้ดูเลยนะครับ
อืม
ว่าเขา test ดำให้ด้วยนะครับ
โอ
มีเลือ้กเครื่องแล้วยัง test ดำให้อีก มีที่ไหนนะครับ ที่อื่นไม่มีนะครับ แต่เราก็มีนะครับ เราไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับ แต่ของเราอาจจะมาจากที่เดียวกันก็ได้ครับ แต่ของเรามี test ดำนะครับ และมีมิเตอร์บอกด้วยนะครับ ก็ให้รู้เลยนะครับ
อืม สุดยอดมาก
ที่เราไลฟ์สดให้ดูนะครับ เพื่อจะได้การันตีให้ลูกค้าว่า เรามีตู้เข้ามาจริงนะครับ เพราะว่าไลฟ์สดมันก็คืออะไร real time
ใช่แล้วค่ะ
date time real time เวลามันเป็นตัวบ่งชี้นะครับ ว่าเรามีตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาจริง ๆ
ใช่แล้ว
นะครับเข้ามาวันละกี่เดือนละกี่ตู้นะครับ
ตู้นี้เป็นตู้ที่เท่าไหร่นะคะ
ตู้ที่ 32 ของปี
ตู้แรกของเดือน
ตู้แรกของเดือนนะครับ ของเดือนพฤศจิกา
อืม
แว่วๆว่าทางบอสแจ้งมาว่าเอกสารน่าจะยื่นผ่านตู้นี้เดือนนี้น่าจะประมาณอยู่ประมาณ 8 หรือ 9 ตู้ แต่ต้องดูพื้นที่ก่อนว่าสามารถเอาเข้ามาได้ไหมครับ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวกำลังคุยประชุมกันอยู่
เดี๋ยวก็มีเจ้าของกันหมดแล้วพี่โจ๊ก
ครับ ส่วนใครยังถามหาเครื่องตัวนี้นะครับ ตู้นี้อาจจะมีออเดอร์เต็มหมดแล้ว แต่ผมยังมีตู้หน้ารอนะครับ 5335 จองมาได้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ
อืม ตัวจัว
ทางบอสเรากักหาเครื่องได้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเคอันนี้
พี่โจ๊ก
เอกสารนี้เดี๋ยวต้องเก็บไว้นะครับ
อันนี้คืออะไรคะ
เครื่องสวยมากเลยนะครับ
ว้าว
นี่
มีใบเทสแนบมาด้วย
มีใบ test แนบมาด้วยนะครับ ก็เป็นการตรวจสอบให้เลยนะครับเป็นใบ test จากต่างประเทศเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหเครื่องนี้ มิเตอร์ หมื่นกว่า นะครับดูสภาพเครื่องเลยนะครับดูชุดความร้อน ดูรีจีตแล้วกันนะครับใครที่เคยมาคัดเครื่องหรือชอบ test เครื่องนะครับหรือเข้ามา test เครื่องบ่อยๆก็จะรู้ดีกันว่า เครื่องสภาพเนี้ยมันเป็นสภาพเกรดอะไรนะครับเดี๋ยวผมก็ให้ดูอีกทีนะครับ ดูนะครับชุดความร้อนนะครับ
ใหม่กริปเลย
ยังมีจระบีอยู่ไหม ยังมีจระบีของเหมือนเครื่องใหม่เลยนะครับปกติถ้าการใช้งานเยอะๆนะครับทุกคนก็จะรู้ว่า เครื่องที่ผ่านการใช้งานมาเยอะมิเตอร์เยอะเนี่ยจะเป็นยังไงอุปกรณ์ภายในจะเป็นยังไงนะครับปกติแล้วนะครับพวกนี้นะครับก็จะไหม้เกรียมดำฝุ่นเขอะหมดเลยอันนี้ผมหาฝุ่นแทบไม่เจอเลย ดูเฟืองนะครับดูขาวๆนี่คือจระบีนะครับ แล้วก็มาดูตรงชุดนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะอยู่กับความร้อนตลอดเลยนะครับถ้าผ่านการใช้งานเยอะๆนะครับตัวนี้จะรู้เลยว่าเครื่อง ผ่านใช้งานมาเยอะขนาดไหนนะครับตัวนี้ค่อนข้างใหม่เลยดูเฟืองนะครับ
เฟืองยังขาวอยู่เลยค่ะ
ยังขาวอยู่เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้พามาดูเครื่องที่เป็นบอกว่าเครื่องดิบนะครับเครื่องนำเข้าเป็นยังไงนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวให้พี่เขามาเก็บอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวแตกนะ ดูผมสามารถใช้มือผมทั้งมือเลยแล้วลูบหรือจับคำแล้วโดยไม่มีจระบีหรือไม่มีฝุ่นเลยนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ใส่เครื่องลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวทีมงานก็ทำรับเข้าอีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆเครื่องมาแบบนี้แล้วเราก่อนที่เราจะขายนะครับเราก็ต้องมาทำการ อัพนะครับเป็น full option นะครับมี copy print scan มี full option ให้เรียบร้อยนะครับทำมิเตอร์ศูนย์ให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนหลอดให้เป็น220นะครับตัวนี้นะครับโอ้
พร้อมใช้เลย
เครื่องสวยมากเลยถ้าดู โอเคพอมาดูพามาดูพอหอมปากหอมคอ
ยังไงคนที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
ดูเครื่องที่เราเข้ามา พูดจนแบบว่าเจ็บคอเลยนะครับวันนี้นะครับ
อย่าเชื่อต้องมาเห็นกับตา
ต้องมาเห็นกับตานะครับต้องมาเห็นกับตาเลยตัวนี้เลยยืนนี่เลย วันนี้ผมกับน้องฟ้านะครับพามาดูบรรยากาศเลยนะครับ
ค่ะ
ตู้เข้าจริงๆนะครับมีคอนเทนเนอร์เข้ามา
เช็คเครื่องสดสดร้อนร้อน
เช็คเครื่องสดๆร้อนๆเลยนะครับ เครื่องเข้ามาแล้วที่เหลือก็ยังอยู่ตรงนู้นเลย
จ้ะ นี
กำลังเข้ามาอ่ยู่นะครับ ตู้นี้ก็มีมาหลายรุ่นนะครับส่วนพี่ท่านใดที่ผมเอ่ยรุ่นไปแล้วแล้วมีอยู่ในนี้อดใจรอนิดนึงนะครับยังไงได้เครื่องแน่นอนเดี๋ยวผมทำส่งอีกทีนึงนะครับ
จ้ะ